ตัวเรือ น้ำไป ค่ะ ที่ไหนอ่ะ กางเต็นท์เหรอ
นี่สลามุอะลัยกุมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Cher Pha-Nga Riverhome วันนี้เรามากางเต็นท์กันใช่ไหมครับลูก
ใช่ค่ะ
วันนี้กางเต็นท์ที่ไหนอะ เชอ
สรุป
Cher Pha-Nga ไหม Cher Pha-Nga Riverhome ไงใช่ไหมที่นี่คือ Cher Pha-Nga Riverhome ครับตอนนี้เราก็จะไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่นะครับ ว่าเรามากางเต็นท์กันกี่วันนะครับ แล้วก็กี่คนนะครับ ไปดูกันครับว่าราคากางเต็นท์ที่นี่ราคาเท่าไหร่ เราเดินไปกันเลยนะครับ ทุกคนไปครับ
ทำอะไรน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะอันนี้ลูกอะไรเนี่ย อันนี้ส้มโอหรือเปล่าเนี่ย ส้มโอใช่ไหมลูกใหญ่ไหม
เจเซ่ไม่ทำอะไรตรงนั้น
<laughs> ไปครับทุกคนตามมาเลยครับ
มีเด็กอยู่ด้วย
มีเด็กอยู่ด้วยอ่ะเดินไปเลยครับลูก
ทางด้านนี้ก็คือคาเฟ่ใช่ไหมคะป๊าป๊า
ใช่แล้วที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยนะครับทุกคน เราลองเข้าไปดูนะครับ มาครับลูก
เหยียบแมงอยู่ ป้าหนูเหยียบแมงอยู่
ครับเอาคนแรก
ป้าหนูเหยียบแมงอยู่นะ
ครับ
มาวันนี้จะมารีวิวอะไรคะ
รีวิวการเต็นท์ค่ะ
มาเที่ยว เรามาเที่ยวกันกี่คนบ้าง
อันนี้คนไม่ไม่ปกติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน
ห้าคนเองเหรอ แล้วก็
ข้างนอกมี
เราจะ
ข้างนอกด้วย
ข้างนอกมีอะไรข้างนอกมีอะไรคะ
มีผู้ใหญ่
มีผู้ใหญ่อีกเหรอ
ใช่
อ่ะไปไหนไปแนะนำให้คนอื่นเขารู้จักหน่อย เดินดีๆนะ ต้องเดินแบบไหน เดินแบบห้ามเหยียบหญ้าเหรอ มารีวิวไหนบ้าง ไปนำเลยค่ะ
คนหนึ่งค่ะ
คนนั้นชื่ออะไรคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน
จริงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเรามาเต็นท์กี่คัน กี่หลัง
สองคันค่ะ
รถมาสองคันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็กี่หลัง
สองหลังค่ะ
สามหลัง
สามหลังเหรอคะ
ใช่ค่ะ ว่าแต่ฝนตกนะ เดี๋ยวเรามารีวิวใหม่นะ
ค่ะ ทุกคนคะหนูขอไปกางเต็นท์ก่อนค่ะ ตามหนูไปเลยค่ะ
นำเลยค่ะ นำเลยค่ะ เดินไปค่ะ ตรงไหนคะ ที่เราจะกางเต็นท์ นี่ก็คือ สนามหญ้าที่เราจะมากางเต็นท์นะคะ ว่างไหม
ว่างค่ะมีน้ำ
มีใครมาไหมเนี่ย
มีค่ะคน
พวกเรา มีแค่พวกเราเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ มีคนอื่นด้วยค่ะ
ใครบ้าง
สุเซน ลุงลีมินมิน
ได้ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีใครมากางเลยนะคะ วิ่งเล่นได้ไหมเนี่ย ไปเลย
ดูน้ำได้ขืนด้วยค่ะ มาดูค่ะ มาค่ะ นี่
ว้าว น้ำลึกมาก เชี่ยวเลย
เห็นปลาไหมคะ
ไม่เห็นนะคะ อย่างนี้น้ำแบบนี้เด็กเล่นได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อันตรายไหมคะ
อันตรายค่ะ
ต้องเด็กโตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องมีผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นน่ะ จะเป็นยังไง
เกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ยังไงอีก
จมน้ำ
แล้วก็ พ่อแม่จะหาเจอไหม
ไม่หาเจอ
เราจะเสียใจไหม
เสียใจ
อย่างนั้นเราต้องระวังด้วยนะคะ
ค่ะ
เล่นอย่างระวังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปช่วยป๊าป๊ากางเต็นท์กันนะ
ค่ะ
ไป
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยไหมคะกางเต็นท์น่ะเหนื่อยไหมคะ
จิกกระตักกระตัก ก๊อกก๊อก
โอ้ย มืออะมือหนูอะ
มีเดียกางเต็นท์เหนื่อยไหม อามีเดียคะ
ก๊อกก๊อก
อามีเดีย
เรียกแบบนี้เรียก
กางเต็นท์เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
แล้วสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เอามาอีกอันหนึ่งครับสมอครับ
รู้จักหรือเปล่า เอ
ทุกคนตอนนี้ได้เวลาสูบลมที่นอนกันแล้วนะครับดูครับที่นอนของเรา
มีเดียนอนเลย
เป็นที่นอนออโต้นะครับ ปั๊มออโต้เลย
ไม่มีเดียนอน
นี่
นี่ไม่ใช่ ทำอะไรน่ะ ไม่ใช่ให้นอนอย่างนี้
อ้าวผู้ช่วยของเรานอนไปแล้วแสดงว่าเหนื่อยมากเลยใช่ไหมครับ
เออ
เหนื่อยไหมผู้ช่วย นี่ครับกำลังกลางเลยครับคนนี้ครับ มือกลางอันดับหนึ่งครับกลางที่นอนนะครับเรื่องที่นอน
เอบิเดียนอนตรงกลางเลยจะสูงใช่ไหม
อุ้ยนอนไปแล้วมีเรียของเรานอนบนที่นอนไปแล้วที่นอนก็ยังไม่ได้สูบเลย
บิเดียเข้าไปนอนตรงกลาง
โอ
ตรงกลาง้ ขึ้นไปเลย
เนี่ยค่ะ เรากำลังเสมอกันค่ะ
เรากำลังจะ เป่าลมที่นอน
ค่ะดูนี่ค่ะ
กำลังจะพองแล้วนะ
ค่ะ
เฮ้ยเดิน
เครียดอะไรอ่ะ
โคตรชิลเลย เอาแล้วเอาแล้วร้อนร้อน
คนครับได้ชาเขียวมัทฉะมาแล้วครับผมมีเพิ่มวิปมาด้วย นี่อะไร
เค้ก
เค้กอะไรลูก
อ่ะหน้าโคตรตึงอ่ะ
เค้กช็อกโกแลตค่ะ
หน้าโคตรตึงผมบอกเลย
น่ากินไหม
น่ากินค่ะ
ไหนดูดิ อ่ะ สิบช้อนเลยครับ ลองตักดิ ว้าวว้าวจะล้มลองตักกินสิ
เกือบได้ภาพแล้ว
อร่อยไหมคะอร่อยต้องทำยังไง โอ้โห ให้กี่ดาว ห้าดาวเลยเหรอโอ้โหให้น้องกินด้วยไหม เฮ้ยกินได้อะนะอันนั้นกินไม่ได้ต้องแกะก่อน
แกะหน่อย
ให้มามีแกะให้อ่ะ
ไม่แกะหน่อย คือบน
อ่ะ
คือช็อกโกแลต
โอเค
แบ่งเก็บไปให้อัปรามหน่อย นี่ไงเอาเลย
อืม อืม
เอากล่องเก็บไว้ลูกเล่น
ชอบไหม
ชอบเล่นแล้วกันเจเดน
เจ้า
เมื่อกี้อยู่ข้างในไอ้กล่องเก็บ
อะไรของใครน่ะเออ
กล่องเก็บเต็นท์อะ
พอแล้วค่ะ
ไม่ ไปนั่งบนนั้นอะจะเหมือนว่าจะไปนั่งในกล่องไงแล้วกล่องมันเล็กไง
กินไหม เอาเลย
อ่ะมีหน้า มาลูก
เอาลองดู
ฝากด้วยนี่นักเก็ตร้านดัง ย่านรามอินทรา
นักเก็ตเดียวกันนะวะ
ร้านดัง
อร่อย
รู้ว่า
ทุกคนครับลานกางเต็นท์ที่นี่เขาเป็นลานหญ้านะครับทุกคนหญ้านุ่มมากเลยนะครับ ค่าบริการกางเต็นท์ที่นี่นะครับคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็มีปลั๊กไว้คอยบริการด้วยนะครับทุกคนสำหรับไว้ เนี่ยครับ สำหรับคนที่เอาพัดลมมาหรือว่าเสียบชาร์จไฟนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่เขากว้างขวางมากเลยนะครับ หญ้าสวยมาก นี่ครับพอเราเดินมาตรงนี้นะครับเราจะเจอนี่ครับ ลำธารนะครับ นี่ครับมีที่นั่งเล่นด้วยนะครับลำธารที่นี่ก็ลงเล่นน้ำได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำใสมากเลยนะทุกคน พอมาถึงที่นะครับ ก็จะไปติดต่อ ที่คาเฟ่นะครับ คาเฟ่จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเดินไปดูที่คาเฟ่นะครับ นี่ครับเขามีจุดบริการไว้รับประทานอาหารด้วยนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วติดต่อที่คาเฟ่ได้เลยนะครับว่าเราจะพักกี่คืนนะครับมากันกี่คนนะครับ ติดต่อด้านในได้เลยนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านบนคาเฟ่นะครับ พาไปดูวิวของที่นี่นะครับทุกคน นี่นะครับจากมุมสูงนะครับนี่ของเราติดภูเขาด้วยนะครับ นี่ครับร่มรื่นมากเลยนะครับทุกคน Cher Pha-Nga Riverhome นี่ยังมีห้องพักด้วยนะครับมีห้องพักรวมกันอยู่ประมาณสองห้องนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูห้องพักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักของทางที่นี่นะครับ ห้องพักของทางที่นี่ห้องละสองคนนะครับแต่ถ้ามี เกินสองคนก็จะมีค่าบริการเพิ่มนะครับ ห้องพักของที่นี่มีแอร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ มีที่นั่งรับประทานอาหารที่นั่งเล่นนะครับ ข้างหลังก็จะมีที่นั่งเล่นด้วยนะครับห้องพักของทางที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดห้องน้ำนะครับห้องอาบน้ำนะครับ มีแยกชายหญิงพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้อง ของผู้ชายก่อนนะครับทุกคน ก่อนเข้าห้องน้ำนะครับที่นี่เขาจะมีบริการ เปลี่ยนรองเท้านะครับก่อนเข้าห้องน้ำนะครับเพื่อกันเลอะความเลอะเทอะนะครับ ดูครับห้องน้ำของที่นี่ก็จะเป็นห้องน้ำรวมกับ ชักโครกนะครับ ที่อาบน้ำนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนกันทุกห้องนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำหญิงกันนะครับทุกคน นี่ครับคือห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำหญิงก็เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนห้องน้ำชายนะครับ เป็นที่อาบน้ำด้วย เป็น ชักโครกด้วยนะครับ ห้องน้ำที่นี่เขาก็สะอาดเลยนะครับทุกคน ส่วนด้านข้างก็จะเป็นที่ล้างจานนะครับ ไว้คอยบริการนะครับสำหรับคนที่มากางเต็นท์นะครับ อันนี้ก็คือเต็นท์ของเรานะครับทุกคน อันนี้คนที่มากับเราด้วยนะครับ นี่มิเลียกำลังกินอะไรอยู่ครับ
กินขนม
ขนมอะไรครับ
ขนมจุกนม
ฟันจะผุไหมครับ
คือ
ไม่ผุเหรอ
เน่าเลยไม่
นี่ครับมาด้วยกันครับผม
ต้องมาพูดเลย
เน่าเลยไม่เหลือไม่ได้
ทำอะไรอยู่ครับ
กลัวไปอาบน้
ทำอะไรอยู่ครับ น้องทำอะไรอยู่ครับ ไม่ได้ทำเหรอครับ
ำกาจ้าก่อนเร็ว
พี่เขาไหลไปแล้ว โอ้ยเย็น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 
หลาไปนู่นเลย ไกลๆเลย
ใช่ไหลไปไกลเลยพี่เขาว่ายน้ำเป็นแล้วไง เออไหลกันมาแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ยไหลไปแล้วจะไหลนะ
ไปน้าไป เดินไปเดินไป
ดูจระเข้ดูจระเข้
เออจระเข้ที่ไหนวะ
นู่นไง
ไม่ม
เดินีไป
ไหน
อยากกูหลุดอยู่แล้ว
ไม่มี จะไหลเหรอ
เร็ว ถ้ายืนจะทำให้เราไม่ไหล
เป็นข้าว เอาไหลไหลให้มันไหลดูดิ ว้าวเอาเอาเอา
ไม่รู้แม่เอาตังค์ใครออกไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คืน
เอาเอา เอาไหลไปแล้วไหลไปกับน้ำดีกว่าอ้าว
แม่เอาออกซื้อนักเก็ตอ่ะ
มันอยู่ในกระเป๋าแม่ก็เลยควักเลย
โอ้โอ้
มาเป็นแผลอะไรลูก
โอ้โอ้ย เป็นฟองอากาศขึ้นเลยกางเกงอ่ะอุ้ยเป็นลูกเป็นลูกโป่งเลย
เดี๋ยวมีอีกชุดนึง ย่าสั่งนั้น ย่าไม่ยอมสั่งสักที ทำ
อุ้ยลูกโป่ง
ทำดีๆเดี๋ยวหก
โอ้
เก่งหนูลื่นอ่ะ
ไปไหลไปเลย
เอาไหลไปคนเดียวเลย
ไหลไปเลยครับ ไม่เอาเหรอ
เอาไปอุ้ยน้ำใสมากเลยนะดูโอ้
เดี๋ยวแม่ไปซื้อโลตัสไปทอดให้กินที่บ้านนะไหม น้องพามตามไปกินที่สวนไหม
โอ้
ให้ทอดนะตอนเย็น
ถ้าเราจับ ถ้าหนูจับป๊าป๊าแล้วหนูก็เลยไปทางนู้นเลย
ครับ
ไปทั้งคู่
อุ้ยปลาเอาไม่อยู่หรอก
ยังมีอีกนะยังยังมีอีกนะสั่งอีกชุดนึงแล้วนะ
ว้าวเอาไปตามพี่เขาเลยอ้าว
เอา
น้ำแรง
ระวังเหยียบ
อย่างชอบเลย
นะ
ไม่ไปไปไหนนะพี่ไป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 
ทำดีๆ เอาถ้วยน้อยออกถ้วยน้อยออก
เอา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 ไหลอะเอา
กินได้กันดิ
ว่าไงเนี่ยกระโดดเนี่ยเด้งเนี่ยโดนหิน เจ็บนะ
นี่มันโดนตูดหนูไปแล้ว
ก็หนูกระแทกกับหินเนี่ยหนูเนี่ยเออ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 
อืม
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวที่สวยๆ
เราจะมาเที่ยวที่สวยๆนะคะเราจะมาแคมปิ้งกันอีกค่ะ
ก็รอเพื่อนๆติดตามเราว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ